สวัสดีค่ะมิ้นดาวกระจาย มาพร้อมข่าวดาวดังมากมาย ข่าวแซ่บช่วงแรกเริ่มที่พี่โก๊ะตี๋ ฝากขอโทษกรณีเรื่องเด็กดาวน์ซินโดรม
จู่ๆก็งานเข้าโก๊ะตี๋หลังมีกลุ่มคนในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้โพสต์ข้อความต่อว่ารายการเล่าข่าวที่โก๊ะตี๋เป็นพิธีกรว่านำเสนอข่าวไม่เหมาะสม โดยอ้างว่าโก๊ะตี๋ได้แสดงเลียนแบบเป็นผู้มีภาวะอาการดาวน์ซินโดรม โดยเห็นว่าเป็นการกระทำที่ขาดการเคารพสิทธิมนุษยชนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งพอโก๊ะตี๋รู้ข่าวก็รีบขอโทษผ่านสื่อมวลชน ที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิด พร้อมบอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะล้อเลียนน้องๆที่เป็นเด็กดาวน์ซินโดรมแต่อย่างใด แค่แต่งตัวเป็นเด็กเพื่อให้เป็นสีสันในวันเด็กแห่งชาติเท่านั้น
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงขอโทษแล้วกันครับคำว่าขอโทษเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับหนูว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าเราทำทุกอย่างไปเนี่ยเราไม่เคารพ สิทธิมนุษยชนหรือเปล่า
หลังจากนี้เราจะมีการติดต่อไปเพื่อขอโทษโดยตรงไหมครับผม
ไอ้ยะ ก็เดี๋ยวหนูปรึกษาพี่หนูก่อนละกันนะฮะคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาก่อน ว่าเขาจะยังไงเอายังไงครับพี่ยุทธเอาไงหนูก็เอาด้วยครับหนูไม่ได้ตั้งใจเล่นเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมหนูตั้งใจเล่นเป็นเด็ก3 ขวบ4 ขวบพี่ยุทธพูดครับไปถามพี่ยุทธไปรับผิดชอบเองนี่ จบไหมหนูขอโทษ
เป็นคู่รักที่ชอบไปร่วมงานบุญด้วยกันเป็นประจำ อย่างเมื่อวานนี้อั้ม อธิชาติและนัท มีเรียก็ได้ไปร่วมอัญเชิญพานพุ่มของสมเด็จพระสังฆราชขึ้นถวายบูชาพระบรมเกศาธาตุจากประเทศศรีลังกา ณ วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานนี้เลยต้องขอถามเรื่องที่อ้ำเคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองขาดสาวนัทไม่ได้เนี่ย มันยังไงกันคะ รวมถึงทริปทัวร์สวิตเซอร์แลนด์ที่ทั้งคู่เพิ่งไปมา
เขาช่วยเขียนให้หรือเปล่า
เขาช่วยเขียนหรือเปล่าครับจริง
ๆแล้วจริงๆเป็นยังไงล่ะเนี่ย
<laughs> ก็อยากอยู่ใกล้ๆครับ ไม่หรอกก็คือด้วยคือไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นบางทีอาจจะไป ชวนไปทำบุญหรือว่าบางทีคือเราสามารถทำกิจกรรมซึ่งสามารถเป็นเพื่อนด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วไปสวิตกันเป็นไงบ้างคะดูสวีทหวานกันแบบเป็นไงบ้าง
ก็สนุกสนานดีค่ะก็เป็นแบบว่านี่เขาเป็นหัวหน้าทัวร์เขาก็จะจัดการ
คือจริงๆผมว่าคงไม่ได้แบบหวานแหววอะไรขนาดนั้นหรอกด้วยความที่ผมชอบ adventure ไงเราก็จะบ่นกันว่าทริปนี้แบบต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะ
แต่ก็ไม่ถึงกับลำบากทุลักทุเลนะมันเป็นความสนุกเหมือนกันค่ะ
หลายๆคนเหมือนว่ามองไปทริปนี้อาจจะมีขอแต่งงานกัน
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ทริปนี้อันนี้ทริป adventure ทริปหน้าค่อยว่ากันหรือถ้าคิดก็คงบอกตอนนี้ก็เรียกว่าไม่เซอร์ไพรส์กันแล้วล่ะครับรู้กันทั้งประเทศเจ้าตัวก็ยืนอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ส่วนหนุ่มสงกรานต์ก็เปรยกับแอฟ ทักษอรภรรยาสุด love ด้วยน้ำเสียงอ้อนว่า ปีนี้อยากจะมีลูกน้อยกลอยใจเหมือนคู่อื่นบ้างแล้ว แต่แอฟนั้นประกาศเสียงแข็งขอดูพฤติกรรมของสามีซะก่อน เพราะขนาดตนสงกรานต์ยังไม่ค่อยมีเวลาดูแลเลยค่ะ
ก็ที่คุยกับแอฟไว้คิดว่าน่าจะพร้อมฮะถ้าเขาจะรับละครก็คงอาจจะต้องเป็นปีถัดไป แล้วแต่เขาเดี๋ยวหาว่าผมบังคับ
แต่ว่าพี่สงกรานต์อยากมีน้องแล้วล่ะ
เดี๋ยวดูความประพฤติกัน
ยังไง
โอ้โห
ต้องดูแล
ดูทำงานทั้งวันอ่ะทำอะไร เนอะ
อะไรอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะพูดไม่ออก
ส่วนน้องณดาลูกสาวแม่กบสุวนันท์ที่คิวงานอีเวนต์ยาวไม่แพ้ซุปตารุ่นใหญ่รับทรัพย์ตั้งแต่ยังเล็กๆแบบนี้ คุณแม่กบเลยได้เปิดบัญชีธนาคารเป็นชื่อน้องณดาไว้สำหรับเก็บค่าตัวโดยเฉพาะ และกบยังบอกว่าณดาเริ่มจะโชว์แววการแสดงให้เห็นแล้ว
เป็นชื่อของณดาเองเลยค่ะ อันไหนที่เป็นแบบส่วนของณดาก็จะใส่เป็นบัญชีของณดาเองเลยอะค่ะ ถ้าสมมุติว่า หลาย ๆ งานก็จะรวมเป็นก้อนใหญ่ ๆ ก็ใส่ให้ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าบางทีลืม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยสองสามงานแม่ไม่อุ๊บนะแม่ไม่จุ๊บไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างเรื่องงานละครนะคะมีติดต่อน้องอะไรอย่างงี้บ้าง
ของณดายังไม่มีค่ะ เพราะว่าณดายัง เขาพูดได้แต่ว่าก็ ยังไม่ชัดมากค่ะแล้วแต่เล่นละครเก่งมากนะคะจะบอก <laughs> คือมันจะมีหนังสือที่เป็นแบบทำหน้าอารมณ์ต่างๆเงี้ยค่ะ ก็จะมีอารมณ์ดีใจเสียใจ พอเปิดหน้าเสียใจเขาก็จะ <laughs> จนพี่บุ๊กต้องถามว่าณดาเป็นอะไรลูกเหมือนนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เดินเข้าไปดูเขาก็เปิดหน้าที่มันเป็นร้องไห้เสียใจอยู่
พักแป๊บๆ เดี๋ยวกลับมาแซ่บกับข่าวช่วงหน้ากันต่อค่ะ